ห่วงใหญ่อยู่เด้พี่น้อง คือเอ็นเป็นตะโคนแต่ต้นบักม่วง ตะโคนเด้อ ลมเบิดพี่น้องลมเบิดเขา งามหลาย งามหลายก็ลมเพิ่นน่ะ อืม เบิ่งแหน่ปูลาดฟาดเบิดแล้ว ฮอดบ่คันได้อัน ถอกเบิดซ้ำ ลมลมลมเขาลมเขาลม อืมมันหยังเขาเจ้าเฮ็ดหยังไว้ เพราะเขาเกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้าขึ้น ว้าย เอ้า เขาตาย อืม ตายเป็นเดินเป็นเดินบัดนี้เอ้า เป็นหลายปานใดน้อนี่น้อบ่ได้มาเบิ่งนาจักเที่ย อืมล้มเบิดแล้วเขา งามหลายก็ล้มพี่น้องงามโพด งามคักโพดพู้นน่ะ ป๊าด เขาบ่เคยขาดน้ำจักเทื่อ ล้มเบิดพู้น มันห่วงเขา งามหลายก็ล้มงามหลายก็ล้ม ล้มพี่น้องล้ม อืมสิล้มมาใส่ทางแล้วเนาะนี่ ห่วงก็ไคอยู่เดะล่ะ ห่วงใหญ่อยู่ ข้าวหว่านก็ส่ำนี้แหล้ว ส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้องโอ้ยลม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  ถ้าส่ำนี้ก็ล้มส่ำนี้ซั่วสิพอเกี่ยว สิบ่ล้มคักปานหยังติ อืม เขาเจ้ามาคือหม้องใส่เบ็ด อืม งามคักแท้ ข้าวหอมมะลิจ้าหอมมะลิ ถอกบ่ทันเบิด ถอกบ่ทันได้เบิด กำลังเริ่มถอก เอิ้นว่าข้าวยายจ้าส่ำนี้ข้าวยายข้าวบ่ทันซุ่ม ย่างลงไปเบิ่งในบึงกันนะบ่ได้มาเบิ่งโดดแล้ว ต่างออกกำลังกาย น่านมีข้าวปน ข้าวอิหยังน้อมาปนพอเหยาะอยู่ ไข่อยู่ ถอกบ่ทันเบิด อันนี้ก็แม่นข้าวปนนี่ ทรงคือข้าวเหนียวนี่ล่ะพี่น้องนี่ ทรงคือข้าวเหนียวนี่ล่ะ เออไข่อยู่บ่เป็นโรค เห็นเป็นดอนเดียว ตายแห้งลงเป็นเดิน อื้อ ง่วงวางนี่แหมพี่น้องพุ่นน่ะ ง่วงเขาวางนี่แหม เบิ่งเขางามเด้อพี่น้องเบิ่งเขางามพาพี่น้องมาเบิ่งเขางามนำกัน นี่หญ้า เขาก็งามหญ้าก็งามนำกัน โอ้หม้องนี้เป็นตายแห้งหรือเป็นหนูกิน โอ้ยคนใส่เบ็ดนี่ก็ได้เป็นหม่องเป็นหม่องอยู่ ว่ามันล่มเบิดแล้วติในบึง ห้อยเขาเจ้าคือไอ้คือเขาออกใส่เบ็ดพี่น้อง มองเขาเจ้าใส่เบ็ด โอ้ยลมแล้ว ข้างใต้กับลมคือกัน ฝนเอ้ยเศร้าตกเถอะ พ่อแล้วน้ำหลายแล้วคุณ ลมลาดฟาดเบิดแล้วพี่น้อง ลมลาดฟาดเบิดแล้ว พูน่ะ โอ้ย ลมเบิดแล้วพูน่ะ ไข่อยู่ย่อข้อขึ้นมาเหรอ อืม ไปต่อไม่ได้ดอกพี่น้อง ป๊าดห่วงเขาไง พูน่ะ งามงามงาม เป็นห่วงเขาด้วยพี่น้องคุณ บ่เขาทำอะไรได้ฝนตกห้ามเจสอน ฝนตกห้ามเจสอนเขา สิ่งที่จะตามมาคือ เขาจะเป็นห่วงตายพ่ายพี่น้อง เขาจะเป็นห่วงตายพ่าย เพราะว่านอนจะลง นี่เบิ่งห่วงเขา ห่วงเขาก็งามงามนี่ งามบ่พี่น้องผู้เสียงป่าบอน สะพ่อเขาเจ้ามาใส่เบ็ด อันนี้เขาในบึงพี่น้องเขาในบึง ท่วมหัว ท่วมหัวยืนมือ เบิ่งเด้อ มันสิลงท้ายลงกลับกล้องให้เบิ่งพี่น้อง สิกลับกล้องให้เบิ่ง ท่วมหัว ท่วมหัวยาย เนี่ย มันห่วงเขา ผลงานผลผลิตกำลังจะเห็น เนาะพี่น้อง ปาดคือมันลมคักลมแน่แถวพุ่นนะ สองไฮ สามไฮ อืม ไปต่อบ่ได้แล้วเขาลมพาดกันแท้เบิดแล้ว ปาดโถ ห้องน้ำคือไหลแห้งแต่พุ่นน่ะ อืม น้ำไหลคักพี่น้องพุ่นน่ะ เสียงปลากระบอนตุ้มตามตุ้มตามอยู่ น้ำหลาย ฝนตกน้ำหลาย พู้นเสียงปลา ฟังเสียงปลาพี่น้อง ฟังเสียงปลา บอนตามตามอยู่ อืมอยู่ใกล้ๆนี่ บอนอยู่ใกล้ๆนี่พี่น้อง อืม เสียงปลาคอใหญ่สวบตามตามอยู่ น้ำหลายครับ น้ำหลาย ปลานี่บ่ต้องเว้าถึงเลยนี่ เสียงบ่อนตามตามอยู่เขาก็ห่วงใหญ่พี่น้องปู๊ย ห่วงเขาเป็นตาสะอ่อน แต่ว่าลมเบิดแล้ว ลมเบิด คลิปนี้ก็ แค่นี้เด้อจ้าขอฝากไว้แค่นี้ละจ้า พาพี่น้องเบิ่งเขางาม หากผู้ใดเขามาชมก็ขอให้เฮงเฮงปังปังร่ำร่ำรวยรวยเด้อจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าจ้า ขอบคุณไว้ในคลิปเลยนะคะ ใครเข้ามาชม ขอบคุณมากๆจ้า